สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาลงคลิปช้าจักหน่อยช่วงบ่าย ก็อย่าลืมกดติดตามเบิ่งให้กำลังใจ กดเชียร์ กดแชร์ให้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด นำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะพูดอะไรบางอย่างหลายๆ อย่างที่หลายท่านคิดไว้ก่อนนะครับพี่น้อง แต่เชื่อเลยถ้าฟังคลิปนี้แล้วท่านจะสบายใจ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น หลายๆ ท่านบอกว่าต่อจากนี้ไป สาวน้อยจะปิดวงวันที่ 29 สิมีหยังเบิ่งบ่ ผมขอพูดตรงนี้เลย ท่านจะมีอะไรดูเยอะกว่านี้กว่าเดิมแน่นอน และหลายๆ ท่านก็จะได้ปิดวงพักผ่อน ไม่ได้พักผ่อนคือเก่าล่ะ คือว่าสาวน้อยก็ต้องเตรียมงาน เตรียมทุกอย่างเพื่อเปิดฤดูกาลคือเก่าตามสไตล์หมอลำที่เฮาก็ฮู้จักกันอยู่ดี ว่าปิดแค่การแสดง แต่การซ้อมยังเหมือนเดิมทุกอย่าง สำหรับหล้าน้อยครับพี่น้อง หลายท่านบอกว่าหล้าน้อยสิได้พัก เชื่อเลยตรงนี้ ต่อจากนี้ไปหล้าน้อยบ่ได้ว่าสิได้พักนะครับ อาจจะงานหนักกว่าเดิม เพราะต่อจากนี้ไปจะเป็นการถ่ายหนังอย่างเต็มตัว เต็มรูปแบบ แม่นบ่ครับพี่น้อง และอาจจะมีคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตตามผับตามบาร์หลายๆ อย่าง เพราะว่าเชื่อเลยว่านายทุนมองเห็นแล้วว่าการจ้างหล้าน้อยไป เก็บบัตรเข้า ได้ขายเครื่องดื่มอยู่ในผับในบาร์ก็เป็นยอดที่ดี แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าหล้าน้อยอาจจะงานหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ นี่คือความสุดยอด ผมเชื่อเลยว่านี่แหละครับ 1 ปี หล้าน้อยจะพักไม่กี่วันครับพี่น้อง แต่เชื่อเลยว่าความดังของความปังของหล้าน้อยที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปเก่า นี่คือการซ้อม มื้อหนึ่งแล่นสองงาน มื้อหนึ่งแล่นสองงาน เป็นไปได้เสมอ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่โอกาสที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้กันบ่ห่างกันหลายครับพี่น้อง รัศมี 100 โล รัศมี 80 โลนี่อาจก็สิรับแล่นงานสองงานได้ครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ นี่แหละผมถึงบอกว่า ถ้าได้ฟังคลิปที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดวิเคราะห์แล้ว ท่านบอกว่าอาจจะเหงาบ่ได้เบิ่งหล้าน้อย ท่านจะได้ดูมากกว่าเดิม อาจจะได้เบิ่งความน่ารักของหล้าน้อย ฤดูกาลที่แล้วครับ FC หลายท่านที่ติดตามหล้าน้อยมากก็จะเห็นว่าหล้าน้อยได้ทำการแสดงตรงนั้นตรงนี้ นั่นคือไม่มีเหงาคือเก่าครับ หล้าน้อยจะมีผลงานมาให้เราได้ติดตามเราได้ชมเสมอ และเชื่อเลยว่าช่วงเปิดฤดูกาล ช่วงเดือนพฤศจิกายนหนังเข้าอีก ป๊าด นี่แหละครับ ติดตามหล้าน้อยมีแต่ความสุขความม่วน มีทุกรูปแบบ มีทุกความรู้สึก มีทุกความประทับใจ เชื่อเลยว่าปิดวงอลังการแน่นอนครับพี่น้อง สำหรับวิเคราะห์ของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด พี่น้องเคยคิดอยู่บ่ว่าหล้าน้อยเป็นไผ หล้าน้อยเวลาได้มาลัย หล้าน้อยบ่แม่นพี่น้องเฮาเด้ บ่แม่นคนฮักเฮาเด้ บ่แม่นลูกหลานเฮาเด้ แต่วันที่หล้าน้อยได้มาลัย เจ้ารู้สึกบ่ว่า เฮ้ย ทำไมเรายินดีด้วยน่ะ ยินดีแบบไม่เคยอิจฉา มีแต่ยินดีแบบมีความสุข เคยคิดบ่ครับพี่น้อง นี่ไงผมกำลังจะวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมว่าหล้าน้อยได้เงินมาลัยปิดวง พี่น้องฮู้อยู่แล้วว่าไม่ต่ำกว่าล้านอยู่แล้ว แต่ว่าแปลกใจบ่ว่า เฮ้ย ทำไมพวกเราไม่อิจฉา ทำไมพวกเราถึงรักหล้าน้อยวะ รักมากด้วย แปลกไหม ดีใจกับหล้าน้อยด้วย ดีใจปลื้มปิติสุดๆ แปลกไหมครับพี่น้อง นี่คือความรู้สึกที่รักกัน เขาเรียกว่า FC มอบความรักให้กับหล้าน้อย ความรักไม่มีคำว่าอิจฉา ถ้ารักด้วยใจ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความปิติยินดีของ FC ของหล้าน้อยทั่วประเทศครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่ามื้อนี้หล้าน้อยครับพี่น้อง กลับบ้านพักผ่อน ผมเบิ่งคลิปของพ่อเอกลง บ่ว่าจะกินการลงปลาเอาปลา นี่คือผมเป็นความสุขทุกครั้งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เห็นหล้าน้อยมานอนอยู่บ้าน มาพักผ่อนอยู่บ้าน เป็นความรู้สึกที่ผมพูดเสมอทุกๆ คลิป ผมบอกว่าถ้าวันหนึ่งหล้าน้อยได้กลับมานอนบ้าน เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแล้ว FC หลายท่านที่มาติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เคยติดตามแล้วเคยเดินทางไปเที่ยวทุกที่แหละ ไปไกลปานใดนอนดีปานใดก็นอนเมื่อยคือเก่า บ่คือนอนบ้านเจ้าของครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นการรีแลกซ์พักผ่อน ผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้ไปปีหน้าหรือฤดูกาลหน้า เฮาสิได้เบิ่งอิหยังอลังการแน่นอน ผมเชื่อเลยความปังความประทับใจสุดๆ จะเกิดขึ้น ผมเชื่อเลยโปรเจกต์หลายๆ โปรเจกต์ บ่ว่าจะเป็นทางสปอนเซอร์ก็ดี เขามีแนวทางโปรโมทที่สุดยอดแล้ว พี่น้องอาจจะได้คิดในใจว่า เฮ้ย M150 ทำไมมีรูปหล้าน้อย หรือแม้กระทั่งเถ้าแก่น้อยมีรูปหล้าน้อย เวลาฉีกกินขนม โอ้ ได้เบิ่งรูปหน้าน้อยไปนำ บางคนอาจจะซื้อซองไปเก็บไว้ด้วยซ้ำ นี่คือทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ แต่สำหรับ M150 อาจจะหล้าน้อยอาจจะบ่สามารถขึ้นได้เนาะครับเนาะ ผมคิดว่าผมก็อาจสิพูดผิดพลาดนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมก็ลืมไปว่าหล้าน้อยยังไม่ครบ แต่หล้าน้อยก็จะครบแล้วนะ 18 ไม่แน่นะครับ อาจจะขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเซ็นสัญญาปี ควบปีเด้ บ่แม่นว่าเซ็นสัญญา 2 เดือนเด้ครับ เพราะอย่าลืมว่าหล้าน้อย 17 พอเข้า 18 ปุ๊บ อาจจะเข้าไปที่ถือในขวดก็ได้ มีอยู่ข้างขวดก็ได้ ไผสิไปฮู้เนาะ เป็นไปได้อยู่เนี่ย ผมก็ลืมว่าหล้าน้อยจะเข้า 18 พอครบ 18 ปุ๊บก็สามารถขึ้นได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง หล้าน้อย 17 ปีกว่าแล้ว จะเข้า 18 เห็นบ่ครับพี่น้อง ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ อะไรหลาย ๆ อย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น สัญญาเขาทำเป็นปี บ่ได้เฮ็ดแค่ 1 เดือน 2 เดือนครับพี่น้อง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ นี่แหละคือความประทับใจของ FC และผมหลาย ๆ ท่านที่เห็นทุกครั้งที่หล้าน้อยยิ้ม เห็นทุกครั้งที่หล้าสะพายพวงมาลัยพายซี่ แฮงเมื่อคืนเป็นไงครับ มาลัยแตกอาญะหลาน้อยป๊าดปังหลาย เบิ่งแล้วก็มีความสุข เบิ่งแล้วมีแต่ความประทับใจ มีแล้วดูแล้วยังไงก็มีความสุข พอเห็นหลาน้อยสะพายหลายแฮงดี แฮงคนมอบให้หลายปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ผมก็ลุ้นอยู่เด้ ปิดวงนี่ผมรอเบิ่งว่าจะเป็นพวงมาลัยยาวนะ แบบยาวๆไปเลย ใหญ่ๆไปเลย แบบอลังการงานสร้าง ผมเชื่อเลยว่าโปรเจกต์การทำมาลัยแม่หน่อยและทีมงานหลังบ้านกำลังออกแบบอยู่ หนึ่งว่าจะทำแบบไหน จะทำยังไงให้ดูดีให้สวย เพราะว่าหนึ่งหลาน้อยเฮ็ดใหญ่หลายก็สะพายยากครับพี่น้อง เพราะว่าหลาน้อยก็ FC หลาย เป็นคนโตน้อย ว่าง่ายนางเอกน้อยนะครับพี่น้อง อาจจะออกแบบรูปแบบไหน แบบเอามาตั้งไหมหรืออะไรยังไง เราก็รอเบิ่งลุ้นอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นแต่แบงค์พันนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าแบงค์ซาวก็บ่ไหว เพราะว่าหลายอีหลีครับพี่น้อง นี่คือความประทับใจที่ FC ร่วมสร้างด้วยกัน ผมเชื่อเลยว่า FC ที่โอนมาลัยไปร่วมทีมกำนันเฮา ทีมหลังบ้านเฮา ก็สิมีความประทับใจ หนึ่งในนั้นก็คือของเรา ความประทับใจที่เกิดขึ้น ที่เราร่วมกันสร้างร่วมกันสนับสนุน แม้กระทั่งผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มาพูด และประชาสัมพันธ์เรื่องหลาน้อย คนฮู้จักหลายกว่าเก่า ความรักความเมตตามันเกิดขึ้นจากหัวใจครับพี่น้อง หมู่เฮาเดินมาจากใจ FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เดินมาด้วยใจรักด้วยกัน ส่งกำลังใจเชียร์ไปด้วยกัน แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุขที่เราสร้างมาด้วยกัน และสัญญาว่าเราจะทำแบบนี้สนับสนุนไปทุกๆปี ให้หลาปังๆไป ความสุขที่เห็นหลาน้อยประสบความสำเร็จ ก็เป็นความสุขของผมและ FC ทุกท่าน แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราประทับใจ และยืนหยัดที่จะทำแบบนี้ต่อไป เพื่อหลาน้อยครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC หลาน้อยทุกท่าน รวมกระทั่ง FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยรวยตลอดไป สวัสดีครับ